ไปดูเรื่องดีๆฮะคุณผู้ชมฮะดูเรื่องดีๆดีกว่านะครับสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงแล้วก็วิทยุโทรทัศน์นะครับคุณผู้ชมออกมาเปิดเผยครับรายชื่อคนที่เสนอ เข้าชิงรางวัลนาฏราชนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นรางวัลที่มอบให้กับคนทำรายการทีวีที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วเข้าใจอย่างนั้นซึ่งอาจจะเข้าใจผิดหรือถูกก็สุดแท้แต่นะครับเป็นนาฏราชครั้งที่ สิบหก ประจำปี หกแปด นี้นะครับงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่คนในวงการบันเทิงโหวตให้กันครับคุณผู้ชมครับซึ่งสถานีโทรทัศน์ PPTV HD สามสิบหก ลุ้นเข้าชิงรางวัลถึง สาม รางวัลด้วยกันนะครับสำหรับผลงานประกาศผลนาฏราชครับเป็นงานประกาศผลรางวัลเพื่อเกียรติ แก่คนทำวิทยุโทรทัศน์แล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์โดยการตัดสินผลรางวัลก็จะมาจากการร่วมลงคะแนนของคนที่อยู่ใน วิชาชีพนี้แหละไม่ว่าคุณจะทำวิทยุอยู่ทำโทรทัศน์อยู่เอาเป็นว่าผู้อาวุโสเขาก็ให้มาร่วมกันโหวตเพื่อที่จะมอบให้กับคนที่ควรจะได้ในปีนั้นสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนที่อยู่ในวิชาชีพนี้นะครับสำหรับรางวัลนาฏราชถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศเพื่อการยกระดับแล้วก็ตัดสินรางวัลด้านวิทยุโทรทัศน์ให้กับคนที่มีความรู้ความสามารถนั่นเองนะครับโดยผลการตัดสินรางวัลนาฏราชจะมาจากการร่วมลงคะแนนเสียงของคนในวิทยุโทรทัศน์มากกว่า สามร้อยสี่สิบ คน ตัดสินให้กับผลงานที่ดีเด่นที่สุดในด้านต่างๆนะครับงานแถลงข่าวครับได้ท่านเข็มทัศน์ พลเดชนะครับท่านเป็นนายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์บอกว่ามีคนที่ร่วมส่งผลงานถึง สามร้อยหกสิบแปด ผลงานครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึงร้อยกว่าผลงานรวมไปถึงผลงานในแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องออนไลน์ด้วยคุณผู้ชมฮะก็ส่งเข้ามาเพิ่มจากปีที่แล้ว สี่สิบหก ผลงานจาก สิบสี่ ผลงานด้วยกันแสดงให้เห็นว่าคนชมหรือว่าคนดูในแพลตฟอร์มออนไลน์ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับเออปีก่อนเนี่ยมีรางวัลทั้งหมด สี่สิบหก รางวัลครับ ปีนี้เพิ่มรางวัลขึ้นมานะครับจาก สี่สิบหก เป็น ห้าสิบสี่ รางวัลโดยผลงานทุกปีที่ผ่านมาคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ผลงานต่างๆในแต่ละปีที่ผ่านมาสามารถสร้างรายได้ ให้กับวงการบันเทิงและก็ประเทศไทยรวมๆ ห้าพัน ล้านนะครับซึ่งภายในงาน ได้มีการเปิดรายชื่อผู้เข้าชิงทั้งหมด ยี่สิบแปด รางวัลประกอบไปด้วยรางวัลด้านละคร ยี่สิบ รางวัลรางวัลด้านข่าว สาม รางวัลรางวัลด้านรายการโทรทัศน์ ห้า รางวัลโดยปีนี้ PPTV ช่อง สามสิบหก นะครับมีผลงานดีเด่นที่ผ่านเข้ารอบ เข้ารอบตัดสินรางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบหก ประจำปี หกเจ็ด สาม รางวัลด้วยกันคุณผู้ชมหนึ่งคือรางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมผู้เข้าชิงได้แก่คุณเอกพรศรีสุขทวีรัตน์นี่คุณผู้ชมฮะรอยยิ้มหวานอยู่ฝั่งนี้นะครับรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมผู้เข้าชิงได้แก่ คุณชื่นจิตเจริญพงษ์ชัย รางวัลรายการกีฬายอดเยี่ยมผู้เข้าชิงได้แก่รางวัล Sport Corner นะครับผลประกาศรางวัลนาฎราชครั้งที่ สิบหก จะจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมชั้น ห้า ศูนย์การค้า อ่านว่า
เอ็มสเฟียร์ค่ะ
เอ็มเฟีย ผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมลุ้นส่งกำลังใจได้แบบเรียลไทม์นะครับถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์ช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็รับชมออนไลน์ทาง Facebook หรือว่า YouTube ช่องวันก็ได้เช่นเดียวกันช่วง หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าชิงทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมลุ้นไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม